เปลี่ยนพื้นหลังภาพอวตารทำยังไง ค่ะก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ในวันนี้อยู่กับเรา Raiwin YouTube ค่ะ ซึ่งในวันนี้ก็จะพาทุกท่านมาดูวิธีการเปลี่ยนภาพพื้นหลังของภาพอวตารบนแอป Snapchat นะคะ ซึ่งวิธีการเปลี่ยนง่ายๆ อันดับแรกถ้าหากเราพร้อมแล้วให้เรากดเข้าไปที่ Snapchat พร้อมๆกัน จากนั้นพอเรากดเข้ามาแล้วนะคะ ให้เราไปที่มุมบนซ้ายมือ ปั๊บแบบนี้ จากนั้นเราจะเห็นตัวนี้ตามลูกศรนะคะ ให้เรากดแตะเข้าไป และเขาก็จะมีคำว่าพื้นหลัง จากนั้นนะคะ ก็ให้เราหาพื้นหลังที่เราต้องการ ก็จะมีฟรีแล้วก็มีกุญแจล็อกอยู่นะคะ ซึ่งอันไหนที่ล็อกเนี่ยเดี๋ยวน้ำลองแตะเข้าไปว่าเราจะใช้เนี่ยจะต้องใช้ยังไง ลองกดบันทึกสิ โอเค เพราะฉะนั้นนะคะทุกคนเราจะสามารถใช้ได้เฉพาะภาพพื้นหลังที่ไม่มีกุญแจล็อกนะคะ เราก็กดเปลี่ยนตามใจชอบของเราเลย เราจะเปลี่ยนเป็นแบบไหนอะไรยังไง โอเค จากนั้นก็ให้เรากดบันทึกนะคะ ทุกคนกดบันทึก เพียงเท่านี้เราก็จะสามารถเปลี่ยนพื้นหลังภาพอวตารของเราได้แล้วสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ